ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกับวันนี้กลับมาเจอกับช่อง The Waste TANKER 08 กันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า WZ 115 หรือ WZ ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ โดยคันนี้ครับเป็น tier 10 Premium Heavy Tank ของประเทศ Chinese คันนี้จะมีการเจาะ damage อยู่ที่460ซึ่งถือว่าใช้ได้ในทีเดียวสำหรับ Heavy Tank การเจาะเกราะอยู่ที่ 260 ก็ถือว่าใช้ได้ เกราะอยู่ที่ 218 อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีดีมาก speed 30 กับการ rotate 26 ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าการ rotate อาจจะช้าไปหน่อย อันนี้ก็ไม่ว่า เพราะว่าอย่างอื่นดีหมดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกม โดยวันนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนหนึ่งคนมาเล่นนะครับเข้าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเพื่อนเจ้าของช่องเองครับ
โอเคครับ โดยเพื่อนผมนะครับเขาจะเล่นเป็น IS 8 tier 9 นะครับ ก็ไม่พูดทำไมครับ ไปเริ่มแมตช์แรกเลยครับ ขอโทษนะครับโดยสำหรับความผิดพลาดทางนี้นะครับ เพราะว่ามันหาห้องแล้วมันไม่เจอครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ผมจะขอเล่นเดี่ยวแล้วกันนะสถานการณ์เล่นกับเพื่อนนี่ก็fail ไปครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะดูทีครับ มาครับ อันนี้จะเล่นเดี่ยวแล้วนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพอเล่นเดี่ยวมันจะจับห้องไปเจอเลย ไม่เกิน1 นาทีผมเดาอย่างนั้นนะครับเจอแล้วครับ ห้องครับ ห้อง tier 9ครับกับ tier 10ทีมเรามี 30B 62 57 MX MX ยังเป็นปืนสต็อกอยู่ยังไม่ได้อัพเต็มมา โดย WZ คันนี้นะครับ จะความหนาของเกราะเขาจะอยู่ตรงบริเวณหัวครับ หัวเขาจะหนามาก แต่ว่าตรงฝาหม้อข้าวหรือฝาที่ผู้การเขาใช้โผล่หัวมาจะไม่หนาก็ <laughs> น่าจะรู้กันอยู่สำหรับทุกคนนะครับ โดยเกราะหน้าของคันนี้นะครับ เพจหน้านะครับเขาจะหนาพอสมควรนะจะมีบางจุดที่เจาะได้บ้างบางทีก็เจาะไม่ได้บ้าง แต่ว่าเพจล่างนี่คือ อันนี้คือแน่นอนครับเพราะว่ามันเจาะได้ครับ ซึ่ง ผมน่าจะรู้ชะตากรรมของตาแรกแล้ว เพราะว่า 57 เขาไปแคมป์อยู่หลัง map ก็ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นสนุกสนุกหรือเปล่านะผมจะลองโผล่หัวไปไม่มีใคร ข้าศึกยุทธจุด A มี 62 เอ้ย 61 ใกล้ๆนี่ครับขอโทษครับเรียกชื่อผิด ฝั่งนั้นมี JG ที่เป็น Tank Destroyer ซึ่งอ่ะครับ พูดถึงเขาก็มาหาเราเลยครับ เหมือนเขาได้ยินเราที่เราพูด ตัดตีนขาดไหมครับ เหมือนผมจะตายนะครับเนี่ย มี3คันมารุมผมเลย ตายครับ4คันแล้ว เหมือนจะไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะครับเนี่ย ก็มันเป็นชะตากรรมและเวรกรรมของผมเอง ตายครับ เรียบร้อยผมตายครับ จากตาเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคกับของทีมผมนะครับ ก็จะขอนับเป็น fail แล้วกันนะครับ มาครับต่อเกมที่2ครับ เจอห้องแล้วครับ ห้อง tier 90เหมือนเดิมครับ ฝั่งเรามี JG E100 แล้วก็ Pattern E5 72 แล้วก็ Object WT ฝั่งเรามี MT คันเดียว แต่ของฝั่งตรงข้ามเขามี2คัน นี่คือปัญหาที่ผมสงสัยมาว่าการจับทีมนี้เขาเรียกว่าแฟร์เหรอครับ การที่ฝั่งตรงข้ามมี MT 2คันถึงแม้จะมี ถึงใช่ครับมันแฟร์ครับ การที่เรามี MT แค่คันเดียวกับฝั่งตรงข้ามมี MT 2คัน มันแฟร์ครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นระบบของเกมก็ถ้าเกิดคลิปนี้ส่งไปถึงผู้พัฒนาเกมก็อยากให้แก้ไขทั้งเรื่องความแฟร์ของเกมนะครับ มันดูไม่ค่อยแฟร์ครับแบบ สำหรับเกมอะครับ เพราะว่า มันเหมือนเป็นการเอาเปรียบทั้งชน มันเหมือนเป็นการเอาเปรียบทางด้านจำนวนหรือความสามารถของฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเขามีถึง2คันแต่เราไม่แค่คันเดียวถึง ทีมเราจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดโดน2คันรุมเนี้ยผมก็คิดว่ามีโอกาสที่จะตาย สูงครับ เพราะว่ามัน มีใครอยู่ใกล้ๆเราไหม เมื่อกี้ขึ้นว่าสปอตมานะ มี E4 ตรงนั้นครับ ผมยิงเขาได้ไหม ยิงจากซอกหลืบ โดนครับ 400 ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงนะ บางคนล็อกเต็มที่ก็ สวยครับ สวยครับ สวยมากครับ ตอนนี้เกม เอ้ย ไม่เอา ผมไม่ถอย ผมไม่ถอย ผมจะไปข้างหน้าเลย ตอนนี้เหมือนทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะดันฝั่งนู้น ผมต้องไปช่วยก่อน เรามีใครอยู่ข้างหน้า เรามีคาเคนกับฟอส155โอเค เราทำมุมได้อยู่นะ มี Object 704 เขายังไม่รู้ตัวว่าผมอยู่ข้างๆเขา แต่เขาน่าจะ โอเค เขารู้ตัวแล้ว 22 ครับ ได้ไป 493 ครับ ตอนนี้รวมเป็น 959 ครับ เลขสวยเช่นเคยครับ ฝั่งนี้ WT แล้วอ้อมหลังเพื่อหวังจะไปยิงคาเคน ส่วนเราเดี๋ยวเราจะยื้อให้เขาตรงนี้ก่อน และผมยิง 62 ก่อน เพราะตัวเขาอันตรายกว่า โอ้ย ได้ตีนขาวเข้ามา แต่ก็ไม่ช่วยทีมหรอก ตอนนี้คาเคนเขาพยายามจะอ้อมหลังผมโดยที่ผมยังไม่รู้เลยว่า WT ที่เขาอ้อมมาเขาทำอะไรอยู่นะครับ 400 ครับ เดี๋ยวหลบไปก่อน ข้อเสียของรถถังพวก auto reload คือ ใช่ ผมยอมรับว่าเขาเป็น auto reload ที่สามารถ reload นัดหนึ่งแล้วก็ยิงได้เลย ไม่เหมือนกับที่ต้อง reload เป็นแม็ก เรียบร้อยครับ คาเคนแตกไปแล้วครับ สำหรับพวก auto reload นะครับ คือจะเล่นยากตรงที่ว่า auto reload เขาจะเป็น auto reload ก็คือ จะพูดยังไงดี ก็คือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ auto คือพอโหลดนัดนึงเสร็จเนี่ยก็คือจะยิงต่อได้เลย แบบยิงนัดนึงแล้วก็รีต้อง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่ auto เลยพวก AMX หรือพวก Force อย่างเงี้ยคือเขาต้องรอให้จบ2นัดก่อนแล้วเขาถึงค่อย reload ใหม่เขาว่า reload ใหม่ผมก็คือ reload 13 วิเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมมติพวกแบบ auto reload อย่างเงี้ยเขาจะโหลดเพียงแค่ ประเด็นคือ auto reload เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติยิงนัดนึงไปแล้วเนี่ยเขาจะต้อง reload ใหม่คือ10วิคือ ซึ่งมันเหมือนกับว่า คุณมีโบนัส3นัด คุณใช้ไปแล้ว2ก็เหลืออีก1แล้วมันก็ต้องแล้วก็ต้องใช้1นัดใหม่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเสียเวลาและมัน ยากต่อการเล่นฉะนั้น auto reload เนี่ยคือต้องเล่นแบบระวัง เพราะถ้าเกิดคุณยิงหมด3นัดแล้วถ้าเกิดคุณเจอศัตรูที่ยิง2นัดหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะแพ้ทางเขาได้อย่างว่าผมตายแน่เลย ขอให้สวรรค์โปรดช่วยเถิดอ้าวทำนั่นไงว่าแล้ว อันนี้ผมตายเขาเล็งหม้อข้าวไหมดูหม้อข้าวไหมครับเขาเล็งหม้อข้าวผมซึ่งถือว่าเขาฉลาดพอตัวนะแบบ จริงๆเมื่อกี้ผมใช้ HE ยิงเขาได้นะแต่ว่าผมคิดไม่ทัน ตาที่2เราทำได้ไป 2,300 damage ได้เป็นที่3ของทีมแต่ที่4มาครับเกมที่3อยู่กับห้อง tier 10 tier 9อีกเช่นเคยครับ ฝั่งเรามี Mark 6กิล15 IS4 แล้วก็มี WZ 2คัน มีฝั่งเรามี MT อยู่2คัน ฝั่งเขามี Sidewinder กับสโลวาเกีย50 450อ่ะ แต่มันก็ไม่แฟร์อยู่ดีครับคือเขามี62นะครับก็ มันก็ไม่แฟร์อยู่ดีครับเกมเนี้ยมันไม่ค่อยแฟร์ครับเกมเนี้ยผมก็อันนี้ก็เป็นข้ออีกหนึ่งข้อเสียที่ทำให้คน เล่นแล้วไม่รักจริงแล้วก็ลบทิ้งไปเลยผมก็ไม่แปลกใจที่เขาจะลบเพราะว่ามันไม่แฟร์จริงครับ แบบมันจับจำนวนไม่เท่ากันนะครับเนี่ยครับเขาเจอ50ซึ่ง ผมอยากไปช่วยเขานะแต่ว่าผมต้องยื้อเลนนี้ไว้ นะครับผมเจอใครครับผมเจอโอ๊ยเพื่อนคันเดียวกันเลยสวัสดี เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมยิงเกาะเขาเกาะเขาหนามากเลยครับไม่ว่าจะเป็นหัว เพจหน้าคือผมต้องยิงข้างๆเขาอย่างเดียวเลยครับถือว่า เป็น HT ที่หนาหนามากครับหนาเป็นต้นของเกมเลยรองจากพวกเมาส์พวกอะไรพวกนี้ เจอ IS7 เขาหันข้างให้เรายิงเข้าไปครับ ได้อีก424ครับรวมเป็น888อุ้ยเลขสวยมากน่าเอาไปซื้อหวย ฝั่งนู้นเขาโดนลุมระยำแล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราจะเอาฝั่งนี้ให้ได้ก่อนก็ขอโทษด้วยนะเพื่อน คันนี้จะ reload ประมาณ10วิซึ่งถือว่า แบบผมหลบก่อนนะครับ ถือว่าก็ไม่เร็วไม่ช้าสำหรับ Heavy Tank นะแต่ว่ามันก็ ถ้าเกิดว่าความคิดผมก็ว่ามันนานไปหน่อยเนาะควรจะ reload สักประมาณ7วิถึง9วิแต่10วิมันอาจจะนานไปแต่ก็ ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดแลกมากับเกาะหนาพวกอะไรผมก็ยอมได้ ฝั่งนั้น MT เราไปหมดแล้วแต่ว่าฝั่งนั้นเหลือเลือดเทียหนึ่งก็แจกคนละ1นัดได้เลยนะ เดี๋ยวต้องจัดพอผมจัดการ MT พวกนี้เสร็จเดี๋ยวผมต้องไปฆ่า WT เพราะว่าเขาเป็นที่โอ้เกลียดอย่างนี้มากเลย ไม่เป็นไรครับผมชนเอาได้ครับ เขาจะเล่นเหลี่ยมของผมWT เล็งอยู่ ตายครับ แต่ WT เหมือนเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะเพราะว่าตอนนั้นเขาสามารถยิงผมเข้า700ถึง800ได้แต่เขาดันใช้ E เขาเลยยิงเข้า300ครับโอเคครับเขายิง ไม่เข้าครับเพราะว่า ก็ได้เวลาฆ่าแล้วสินะ ไอ้สี่อะบางสิ แล้วก็อีกเรื่องนี้ที่ผมรำคาญในเกมก็คือเวลาผมยิงแล้วเพื่อนมาบังวิธีกระสุนผมอะคือกระสุนผมจะบั๊กและหายไปเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ผมอยากให้ผู้พัฒนาเกมเขาปรับด้วยนะครับเรื่องการที่เพื่อมาขวางปืนของเราแล้วกระสุนเราไปไม่ถึงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากให้ผู้พัฒนาเกมเขาปรับให้นะครับ สำหรับตานี้ก็ชนะไปทำ damage ไป 3,055 ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับสำหรับการเล่น HT ครับ ได้ที่3ของทีมนะครับสำหรับเป็นนี้ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเจ้า WZ115 จาก Chinese ของเรานะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องเราและเป็นกำลังใจให้ผมดันคลิปใหม่ๆออกมาครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ